มาอีกแล้วครับพี่น้อง FC มาอีกแล้วตามต่อแม่เรียนครับผีหน้ามาบอกเลข3ตัวว่าสั่นครับ FC เพิ่นมาแล้วไดครับผีหน้านี่ครับแม่เรียน
โอ้ย ไปแหย่มดแดง แหย่ไข่มดแดงแล้วก็เห็นฮังมดแดงแล้วก็เลยแหย่ฮังมดแดงน่ะมีแต่ไข่ ไข่ขาวหลายแฮง แม่นก็มีดอกไข่ขาวมันหลาย
ครับ
บัดนี้มาแต่แหย่อยู่บัดนี้งวกไปเห็นเพิ่นอยู่ทางหลังบ่ เพิ่นว่าพุ่นไปแหย่เอาต้นพุ่นเพิ่นว่าก็เห็นงูนำมันล่ะ เห็นหัวงูตัวบักใหญ่หนึ่ง เห็นเลขอยู่ในหัวงูนั่น284
284
ผีนาเพิ่นก็บอก284คือกันเที่ยวนี้
ครับ 284ครับเอาถือนะครับแม่เรียน284เลข3ตัวครับ FC เลขของแม่เลียนมี3หางครับ19แล้วก็27แล้วก็284ครับ FC เนาะขอให้มีโชคใหญ่ครับแม่เลียนประจำงวดวันที่1ตุลาคมครับขอบคุณครับแม่เลียนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
เฮงเฮงรวยรวยครับกดไลค์กดแชร์ครับ FC นี่ครับแคปหน้าจอไว้เลยครับ